ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้เป็นมือที่ครับลุยแล้วครับพี่น้องครับพร้อมย้ายเวทีครับพี่น้องครับ ย้ายเวทีไปสายวันนี้ครับย้ายเวทีไปกลางแดดพุ่นแล้วครับมื้อนี้ครับ อ่าพร้อมลุยแล้วครับพี่น้องนะครับพร้อมลุยแล้วฝากพี่น้องเป็นกำลังใจน้ำครับเบิ่งว่าเฮาเฮ็ดอิหยังกันแน่ครับ นี่ครับ สร้างครับ ตั้งอ้าม โอ้ยยกขึ้นมัน <laughs> ยกมือกันนะ อ่าพร้อมลุยแล้วครับเสียออกแล้วครับวันนี้ครับเวทีเปิดผ่ากลางเฮา ครับผม เวทีเปิดผ่ากลางเฮากะ พร้อมที่สิลื้อแล้วครับตอนนี้ลื้อบางส่วนออกไปแล้วครับ ลื้อบางส่วนออกไปแล้ว ลื้อบางส่วนออกไปแล้วนะครับตอนนี้เก็บจอแล้วครับวันนี้ครับ พร้อมที่จะลุย กัน
ครับ
พร้อมไป
พร้อมครับ
วัคซีนฉีดจักเข็มแล้ว
สองแล้วครับ
สองแล้วโอ้แข็งแข็งครับพี่น้องช่างตันครับผม พ่อครับ พระเอกครับตอนนี้กำลังเฮอลูกไส้สุดๆเลยครับ
สวัสดีครับ
ครับเบนพงศกรครับ
เว้นพักวัตยังไง
เบน
เปลี่ยนชื่อแล้วครับ
เอาไงเปลี่ยนซื้อมาเป็นซื้ออย่างลูก
เบนพักวัตครับ
เบนพักวัตเด้อพี่น้องเด้อเปลี่ยนซื้อเลยเด้อพี่น้อง ฝากติดตามด้วยนะครับผู้ใดเข้าไปเอิ้นซื้อเบนพงศกรนี่พ่อแม่นแล้วอันบ่
ไว้บ่หันเลยเหรอครับ
บ่หันเลยจำบ่ได้เลยอ่าต้อง
เปลี่ยนชื่อแล้วครับเปลี่ยนชื่อแล้ว
เบนพักวัตลูกชายซื้ออย่างลูกลูกชายอย่าง
เป็น อ่าสรวิทย์ครับน้องคาเบลครับ
น้องคาเบลนะครับเดี๋ยวพ่อกันครับพี่น้องครับอ่าวันที่ยี่สิบเก้าเนาะน้องเบนเนาะพร้อมลุยวะเขาอ่ะ
ครับ ครับผม พร้อมครับ
อ่าเอกเบนครับ พ่ออีกน้องคนหนึ่งครับเดี๋ยวครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าพอสมควรครับเข่าแล้วไปเฮ้าเข่าแล้วไป
ครับครับ ยังเลยครับ
ยังเลย <laughs> วัคซีนฉีด
ถ่าถ่ารถอยู่ถ่ารถอยู่
วัคซีนจะเข็มแล้ว
สองแล้วครับ
วัคซีนสองเข็มแล้ว
ครับ
อ๋อเอาเอาเอาพร้อมลุยมาเข้าอ่ะ เอาพี่น้องเอาเบิ้งครับ เป็นไง มากเลยนะครับตอนนี้เริ่มเริ่มมากแล้วครับ ตอนนี้เริ่มมากแล้วครับพี่น้องครับ ใส่เวลาสั่ง ใส่เวลาสั่งเป็นอาทิตย์ครับแต่ว่ามื้อนี้เขาจะมากแล้วครับพี่น้อง เพื่อคำผุนลอมมิตรครับผมเพื่อพี่น้องสุขสุขคนครับ มาพอกับอีกคนหนึ่งครับพ่อยงพงศ์ครับผมสวัสดีครับพ่อยงพงศ์ครับ
ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับผม
ความลุยกันบ่เฮาเนี่ย
เตรียมความพร้อมครับ เพื่อสิทัวร์กรุงเทพจังน้อยก่อน เอาไอ้ ตอนนี้คือต้องรื้อออกแล้วก็ต้องไปติดตั้งใหม่แล้วก็ตั้งระบบแบบใหม่เพื่อที่
เอาของเฮาเล่นบ่ครับเอาของเฮาเล่นบ่
แม่นเอาเข้าเลยเพราะว่าที่
อ่า
ออกงานทัวร์คอนเสิร์ตเอาง่ายๆโลด
พร้อมลุย
ลุยกรุงเทพพร้อมลุยตลอดครับอ่า
พร้อมลุยครับนี่ครับพ่อ
วัคซีนก็ฉีดแล้ววัคซีนก็ฉีดแล้ว
วัคซีนก็ฉีดไปแล้วครับผมพร้อมลุยนะครับพี่น้องศัตรูของเขาเนี่ยครับที่พี่น้องเห็นอยู่ตอนนี้คือ มือนี้สิหายด้วยครับพี่น้องนะครับมือนี้สิหายไปครับอีกคนหนึ่งครับผมอ่าเป็นสุยางสุแนวคือกันครับเนี่ยครับ พ่อยืน นะครับอันนี้พ่อบ้านคำผุนนะครับเนี่ย
ครับ
อ่าพ่อเป็นพ่อยืนมาไหนพ่อยังเกาะ เสียงเกาะเสียงเกาะ ธีรพันธ์หมดเลย อ่ะอันนี้เป็นทั้ง พ่อครัวเป็นทั้งพ่อบ้านนะครับ เป็นสุยางสุแนวของผมแล้วครับเนี่ยครับพอเยอะนี่แหละครับผมอ่ะ โชเฟอร์พร้อมหลายๆแนวครับ เป็นฮอดที่ยังก็ Google พี่น้องขนแล้วได้ครับพี่น้องนะ ขนแล้ว เต็มลังแล้ว มากแล้วนะครับผม มาแล้ว ภาพสิ่งเหลือจะเห็นแต่ความทรงจำด้วยครับพี่น้องวันนะ อ่า ความทรงจำ ที่ยังเหลืออยู่ครับผม ลังมากนะครับ ทีมงานเฮา ต่อลงมาแล้วครับ แล้วครับพี่น้องครับม่าน สี่สิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับตอนนี้จอลื่นลงไปแล้วครับผมตอนนี้ครับ พร้อมแล้ว เหมือนนะครับพี่น้อง อย่า ย่างเบิ่งดูผล ตัน โอ้มีอะไรเนี่ย แยกเบอร์เราได้ครับ แยกเบอร์เรียบร้อยครับพี่น้องครับ <laughs> เบิ่ง พูดอ่ะ <laughs> เฮียครับเดี๋ยวผมจะ ตั้งไปที่เลยครับไปนะ รถรถรถเขาเก่ารถแปดมาใส่แล้วมันเด้อ เขาเก่ารถแปดมาใส่แล้วมันเด้อ ไฟไฟลงที่หลังอะไรมันเด้อเห็นยังไงเห็นติ๊ก ฮะ อืม อ่ะ ตอนนี้กำลัง ชุลมุนอยู่ครับตอนนี้ครับ <laughs>
ติดโค้งหมดเลยเตี๋ยติดเหลืองแม่
กูแม่นเลยข้างล่างข้างล่างกระเทียม
ครับจัดไปครับผู้ใดผู้ใดเชื่อมผู้นั้นเป็นคนอ่า จะเห็นนะครับเด้อ
ทางกับทางเอาทาง
เออรับผิดชอบหน้าที่
ผู้เห็นก็เห็นว่าตอนผู้อัน
เห็นปะเห็นปะไปใจ ผู้ใดผู้ใดเป็นคนเชื่อมผู้นั้นก็ต้องเกี่ยวกันมาครับผม
ไฟทางครับไฟทาง
เออคนสั่งก็เกี่ยวครับผม อ่า
ก่อนเนี่ยพูดถึงกับพูดเชื่อมอ่ะ
กอดกอดขาหมูอยู่ จ้ะ เชี่ยวชี้สนาย้ำไหนใส่เสียย้ำนั่นได้น่ะ คนเนี่ย
โอ้ยกองหนาบ่มียิงไหล มือใดกองหนาลงนี่ยิงเท่าละหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์
เออ
มือกองหนาบ่มีนี่
ยิงไหลเลย
ยิงไหลครับ
โอ้ยเจ้าของเซลซี่เลยครับคนน่ะ
บินมาตั้งแต่ เข้าสเตเดียมนั่นน่ะ
บนแล้ว
เนื้อเลเตอร์
ผู้ใดเป็นคนเที่ยวไม่กับจัดการ คนสั่งบ่เกี่ยวครับผม สั่งจอยครับสั่งมือขวาผมเลยครับ ลื้อแล้วครับผม ตอนนี้ลื้อแล้วครับ เวทีเขาครับเอาตู้ลำโพงนะครับ มาเห็นเป็นเวทีนะครับพี่น้อง ตู้ลำโพงมาเห็นเป็นเวทีครับตอนนี้เขาลื้อแล้วครับ ขนขึ้นละ
เก็บไว้
ออกแล้วนะตัวตัวนี้ออกแล้วนะ
เดี๋ยวมันไม่ได้ดิของให้
บ้าที เอาของเธอมาก่อนตัวเนาะ
เอานี้ไปเลย
เอาตีเอาเอาคัดไอ้ไอ้ตู้ลำโพงนี่ขนาด
สามารถเลยสามารถไปเรื่อยๆ
เอาเอาเบนเอา
เออมานี่เป็นน่ะ กันหน่อยนะ
ของเทคนะถุงมือนะขนาด ผมมีเพราะว่า เอาไปแล้วเสียทีเดียว
เดี๋ยวลุกพูดกันนั่นก็ไม่ใช่น้อง แก่เพื่อน
ไม่กูดิแค่ไม่กูดิ
นี่นะมีคนพูดได้ว่า
ช่างจอนี่เราเรารับผิดชอบดีขนาดนี้ครับพี่น้อง เพราะเราเป็นคนเชื่อมครับผม เป็นคนเชื่อมเราก็ต้องเป็นคนเชื่อม ฮึบ เรียบร้อย เตรียมพร้อมครับผม พร้อมที่จะลุยแล้วครับพี่น้อง ขอให้มันได้เรียนเด้ออย่าเปลี่ยนแปลงเด้อ อ่าพร้อมที่จะลุยแล้วครับผมพร้อมที่จะลุยแล้วนะครับ เวทีก็เป็นของเฮาครับพี่น้อง เอาลงไปให้พี่น้องเบอร์ลังเทียกะ ต้องเอาของคำผุนครับมันต้องเป็นของคำผุนร่วมมิตรเท่านั้นครับผม เฮ้ยว่ามาแล้วดีใจ